เศรษฐกิจโลกกำลังร้อนระอุนะครับ สหรัฐเปิดศึกกับจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มภาษี อี วี เนี่ยกว่า สี่ เท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งจีนเนี่ยไม่พอใจอย่างมากนะครับ และกำลังหาหนทางไปสู่ประชาคมโลกอื่นๆ ในการค้าโลกอนาคตใหม่ครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมมองว่าอนาคตอันใกล้จีนจะตอบโต้สหรัฐอย่างรุนแรงครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อทองคำอย่างไร และจะทำให้ทองคำ break new high หรือเปล่า รวมถึงกลยุทธ์ในการเล่นในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยได้ในรายการครับ
ทองลงต่อคิวซื้อไม่ทัน ทองขึ้นต่อคิวขายไม่ไหว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นรายการจริงๆนะครับ สัปดาห์ที่แล้วพูดชื่อรายการผิดนะฮะ ใน <laughs> เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ จริงๆอันนั้นเป็นทิศทางทองนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันเนาะนะครับว่าทองคำเนี่ยนะครับวิ่งอยู่ในกรอบกลางนะครับถึงบนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาเบรกขึ้นมาเนาะนะครับตัด trend line ขาลงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการกลับตัวที่ดีนะครับแล้วก็ยก low ยก high ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับที่ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น และดูท่าทางเนี่ยน่าจะย่อไม่ได้ลึกเหมือนรอบที่แล้วด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยภาพมหภาคเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับซึ่งเห็นประเด็นข่าวและรู้เลยว่าในปีนี้ในปีหน้าเนี่ยความร้อนแรงทางด้านการเมืองนะครับในเรื่องของ trade war เทคโนโลยี war เนี่ยผมว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของสงครามการค้าด้วยนะครับ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยแน่นอนนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับมีการเลือกตั้งปลายปี รวมถึงตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แย่ลงในบางตัวนะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วเดี๋ยวในท้ายรายการเนี่ยมาดูกันว่ากลยุทธ์ในการเล่นทองคำนะครับกรอบไหนที่น่าเล่นแล้วก็ดูกันว่าในทองคำเนี่ยนะครับจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะปรับตัวลงมานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกันในเนื้อหาดีกว่านะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทีมงานทุกคนด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในเรื่องของ ภาพแรกก่อนนะครับก็คืออ่ะ วันนี้เนี่ย <laughs> InterGOLD นะครับจริงๆมีมีออกบูธ Money Expo นะครับมาสองวันแล้วนะครับก็ สามารถอ่ะคือนักลงทุนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของผมนะครับหรือว่าเป็นพี่ไผ่พี่ไฮเองเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปคุยกับเราได้ในอ่า Money Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับณเมืองทองธานีนะ Challenger Hall สองทับสามนะครับแล้วก็อยู่ที่บูธเนี่ย พี ห้าสิบสาม พี ห้าสิบห้า นะครับถ้าเกิดว่าเข้าที่ฮอลไปปุ๊บนะครับก็เดินตรงทะลุเข้าไปเลยอยู่ตรงข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังนิดนึงนะครับมันจะเป็นบูธนะนะครับจะไม่ได้ออกมาเป็นเหมือนแบบอ่าใหญ่ๆนะครับแผงใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับจะเป็นบูธอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่เข้าไปเปิดพอร์ต Gold to Go เนี่ยนะครับยังมีของสัมมนาคุณพิเศษนะครับวันนี้พี่ไฮก็อยู่ในงานนะนะครับถ้าเกิดใครอยากไปเจอพี่ไฮเนี่ยสามารถไปได้ด้วยนะนะครับเพราะว่าพี่ไฮเนี่ยอยู่ถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เองผมก็จะเข้าไป อยู่ในงานนะครับถึงสองทุ่มเช่นกันนะครับแต่ว่าน่าจะเข้าไปอยู่ประมาณช่วงบ่ายโมงบ่ายสองแบบเนี้ยนะครับเราก็อยู่ถึงสองทุ่มเนาะสามารถเข้าไปคุยแนวโน้มเศรษฐกิจได้เข้ามา พูดคุยสอบถามเรื่องต่างๆกันได้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์เองเนี่ยคุณไฮก็จะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพี่ไผ่เนี่ยดูกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์เข้าไปวันไหนหรือเปล่าเนาะนะครับเพราะว่าพี่ไผ่เขาเพิ่งหายจากไข้เนาะนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าไปหรือเปล่าด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปพบกันนะครับเจอกันที่เมืองทองธานีนะนะครับงานมีถึงวันอาทิตย์นะครับก็สำหรับใครที่สะดวกเนี่ยก็ไปตามวันที่ตัวเองต้องการเลยนะครับแต่ว่าผมจะอยู่วันเสาร์พี่ไฮอยู่วันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันนี้พี่ไฮก็เข้าไปอยู่ด้วยนะนะครับอ่ะ โอเค ก็เริ่มกันในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะครับส่วนแรกเนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่าอาทิตย์นี้เนี่ยอีเวนต์สำคัญแน่นอนว่ามันหนีไม่พ้นในเรื่องของเงินเฟ้อเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะผลักดันราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้นะครับถ้าออกมาแย่กว่าคาดนะครับแย่กว่าคาดอ่ะ โอเค ก็เรามารีวิวกันนะครับในวันอังคารเนี่ยตัว พี พี ไอ เนี่ยออกมาดีกว่าคาดนิดนึงนะครับแล้วก็ทางเฟดเจอโรมพาเวลเนี่ยก็ออกมาพูดไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับ แต่ตัวที่สำคัญจริงๆเนี่ยคืออีเวนต์วันพุธนะครับที่มีตัว Core ซี พี ไอ แล้วก็ ซี พี ไอ ด้วยนะครับซึ่งในตัว ซี พี ไอ เองเนี่ยรอบนี้ออกมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรอบที่แล้วอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการปรับตัวลดลงที่ดีขึ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการปรับตัวสูงขึ้นมาเนาะ นะครับแล้วก็ retail เองเนี่ยออกมาแย่นะนะครับซึ่งเป็นแนวโน้มภาพรวมที่สะท้อนไปถึงตัว consumer confidence นะครับที่ผมบอกในก่อนหน้านี้แล้วก็ ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ ในภาคบริการแล้วก็ในภาคจัดซื้อด้วยนะครับว่าสองตัวนี้เนี่ยเริ่มสะท้อนไปในด้านของการบริโภคที่แย่ลงแล้วนะครับซึ่งตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็สะท้อนตามมาด้วยแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือผมอยากจะให้มาดูตัวนี้มากกว่าเนาะนะครับซึ่งมันเป็นตัว ซี พี ไอ เหมือนกันแต่เขาเรียกว่า Core ซี พี ไอ เนาะมันเป็นเงินเฟ้อที่ไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับล่าสุดมีการปรับลงมาเหลือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่จาก สามจุดหก จาก สามจุดแปด นะครับเป็นเป็น สามจุดหก นะ ผมพูดผิดนะฮะ โอเคเอาใหม่ สามจุดแปด นะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยมันลงมาจาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายเดือนติดกันเลยนะครับโดยที่เงินเฟ้อเหนียวหนึบเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปมองเจาะลึกจริงๆเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเหนียวหนึบเนี่ยก็คือเป็นพวกอะไรค่าเช่าค่าแรงนะครับหรือว่าค่า transportation เองก็ตามรวมถึงค่าบำรุงรักษารถด้วยนะซึ่งผมเข้าไปเจาะลึกดูเนี่ยนะครับก็มีการใช้จ่ายในส่วนจำเป็นหลายตัวลดลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของค่าบำรุงรักษาหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นบ้าง shelter ยังเยอะอยู่นะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแต่ว่าในหมวดอื่นๆเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลงแล้วนะครับอาหารก็เริ่มมีการปรับตัวในทิศทางที่ทรงตัวแล้วนะครับคือสู่ซื้อ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ มา สามสี่ เดือนแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะครับไม่ได้น่ากังวลอยู่แล้วในเรื่องของอาหาร สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเพราะว่าใกล้เคียงกับอะไรครับใกล้เคียงกับเฟดที่มีเป้าหมายเงินเฟ้ออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าอาหารยังวิ่งอยู่ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง หรือ สอง ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพรวมที่สวยนะครับเพราะว่าการที่จะปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยยากนะเพราะว่าราคาอาหาร ในในโลกเนี่ยนะมันมีการปรับตัวสูงขึ้นหลายตัว นะครับในโลก Energy นะครับมันมีภาวะอะไรครับวอนะครับมันก็เลยยากนิดนึงนะครับที่จะปรับลดในเรื่องของราคาแก๊สและพลังงานลงได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปเจาะลึกดูจริงๆเนี่ยในตัว Energy ตัวนี้ที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับเราก็เห็นเลยว่ามันมาจากภาค Electricity นะครับซึ่ง Electricity ผลิตมาจากอะไรนะครับผลิตมาจากพลังงานแก๊สเป็นหลักนั่นเองนะครับซึ่งเราก็เห็นแหละว่าการบริโภคแก๊สเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากขึ้นหรอกนะครับแต่ว่าในอุตสาหกรรมที่นำไปผลิต electricity เนี่ยมันมีการปรับตัวการใช้งานปรับตัวสูงขึ้นนะครับมันเลยทำให้ค่าพลังงานเนี่ยมีการมีราคาสูงขึ้นนะมันก็เลยเป็นคอสของประชาชนนะครับซึ่งในเรื่องของแก๊สกับ oil เนี่ยนะครับราคามันไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นเท่าไหร่นะนะครับซึ่งเราไปเจาะดูจริงๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมมองว่าในภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของตัว ซี พี ไอ นะครับเพราะผมมองว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยจะปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะครับเดือนนี้อาจจะอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนหน้าอาจจะอยู่ที่ สามจุดห้า สามจุดสี่ อะไรแบบนี้นะครับลงไปเรื่อยๆภาพแบบนี้เนี่ยนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงระบบเศรษฐกิจสหรัฐที่ปรับตัวแย่ลงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่า shelter หรือค่าอะไรที่ปรับตัวลดลงเนี่ยรวมถึง transportation หรือว่าการทำงานเองเนี่ยนะครับมันมีผลกับการจ้างงานนะครับ ภาพรวมต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการจ้างงานหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าภาพแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนกลับไปที่การจ้างงานในช่วงช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนาะว่ามันออกมาแย่ลงนะครับ อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอยู่ในปรับทิศทางที่ดีขึ้นต่อทองคำนะครับแล้วก็มีนโยบายของเฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกมา ปรับยุติ คิว ที หรือว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าเดือนเก้าเนี่ยคิดว่าน่าจะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำกำลังได้อานิสงส์เชิงบวกในระยะสั้นนะครับระยะสั้นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นไปได้จุดสูงสุดเท่าไหร่นะซึ่งเท่าที่ผมมองเกมไว้นะอาจจะไปจบที่ประมาณปลายปีพอดีนะครับน่าจะเป็นจุดสูงสุดของทองคำแหละนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยต้องไปดูอีเวนต์สำคัญในช่วงปลายปีอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าตามหลักสถิติแล้วเนี่ยนะครับทองคำมักจะปรับตัวสูงขึ้น มากที่สุดเลยในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่สองถึงครั้งที่สามนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ได้อยู่ประมาณเดือนสิบเอ็ดถึงเดือนหนึ่งปีหน้านั่นเองนะครับผมมองว่ามันคงจะสิ้นสุดประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับจะมีเรื่องเรื่องเฟดเจโรพาเวลออกมาพูดในวันจันทร์นะวันอังคารนะครับ <laughs> เอ้ยวันวันอังคารเป็นเป็นเฟด Chair เยเลนนะนะครับอ่ะ ก็ช่วงนี้เฟดอาจจะปรับมาพูด พูดเยอะนิดนึงนะเพราะว่ากำลังเป็นช่วงปรับเปลี่ยนนโยบายเนาะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่าช่วงปรับเปลี่ยนนโยบายเนี่ยพาเวลชอบออกมาพูดเนาะนะครับแล้ววันพฤหัสมี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ Meeting Minute นะครับแล้วก็ในวันพฤหัสเองเนี่ยก็มีตัวเลขบ้านนะครับซึ่งตัวนี้ยังไม่ต้องไปเจาะเจาะมากเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ว่าตัวคาดการณ์ Core Durable Goods เนี่ยออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะรอบที่แล้วออกมาบวก สองจุดหก รอบนี้บวก จุดห้า นะนะครับถือว่ามันขยายตัวที่น้อยลงนะครับแต่ว่าก็ยังขยายตัวอยู่นะแต่ว่าอยู่ในสัดส่วนที่น้อยมากนะครับ ก็ ผมว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยแน่นอนนะครับตัวเลขน้อยนะครับแต่ผมมองว่าทองคำมีโอกาสจะมีเหวี่ยงเยอะนะนะเพราะว่าในช่วงสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ ช่วงตัวเลขไม่มีเนี่ยนะครับคือทองคำมันมักจะมี liquidity ในตลาดน้อยนะครับแล้วมันอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยเหวี่ยงแรงได้นะครับซึ่งผมเดี๋ยวผมสรุปก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจนะผมมองว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันนำไปสู่นะครับเศรษฐกิจสหรัฐที่กำลังอ่อนแอลงนะครับการจ้างงานมีโอกาสจะแย่ลงอีกนะครับในช่วงเดือนหน้านะครับซึ่งเป็นผลบวกต่อราคาทองคำอย่างแน่นอนแล้วก็มีผลบวกนะครับต่อการตัดสินใจของเฟดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเร็วขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยสามครั้งในปีนี้ซึ่งถ้าตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยทองคำจะดีดขึ้นนิวไฮทันทีนะครับโอเคก็เป็นประเด็นแรกเนี่ยก็จะเป็นผลบวกต่อทองคำนะเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อฝั่งซื้อเนี่ยก็ยังได้อานิสงส์เชิงบวกแล้วก็ยังมีแนวโน้มนะแนวโน้มที่จะได้กำไรมากกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเคอันนี้เป็นภาพที่ผมดูนะครับตัว Core ซี พี ไอ มันปรับลงมาเรื่อยๆเนาะนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้พวกเงินเฟ้อเหนียวหนึบเนี่ยปรับลงเรื่อยๆแต่ว่ายังอยู่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังเยอะอยู่นะผมคาดหวังว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะออกมาอยู่ที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะถ้าภาพรวมตรงนี้ออกมาได้เนี่ยผมว่าการที่เงินเฟ้อปรับตัวลดลงเนี่ยจะไม่ยากเลยนะครับเรามาดูในภาพรวมของเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะครับรวมถึงภาพรวมของ trade war อะไรต่างๆเนี่ยนะครับกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตามข่าวกันไปนะในช่วงวันอังคารผมมีอัปเดตในเรื่องของสหรัฐนะมีการปรับขึ้นภาษี อี วี นะครับปรับขึ้นภาษีต่างๆนานานะครับจนนะครับคุณอี้หวังนะครับก็คือเป็นอ่าเป็นทูตเป็นคนที่ดำเนินนโยบายในใน เศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะครับก็ออกมาโต้แย้งเลยนะครับแล้วก็ไม่พอใจอย่างมากนะครับในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าทางการทูตแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยที่สหรัฐเนี่ยมีการปรับเพิ่มกำแพงภาษีเนี่ยกับจีนในเรื่องของอ่าชิ้นส่วนอุปกรณ์รวมถึงรถยนต์ อี วี หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหลายอย่างเลยนะครับมันไม่ได้ขึ้นแบบสมเหตุสมผลมันขึ้นเพราะการเมืองมันขึ้นเพราะ กีดกันทางการค้าล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การค้าเสรีนะครับคุณกำลังเหมือนกำลังบอกว่าอ่ะ รถฉันถูก อ่ารถประเทศจีนถูก ฉันไม่อยากให้ขายรถ ฉันไม่อยากให้ประชาชนในอเมริกาเนี่ยซื้อรถจีนนะครับฉันก็ขึ้นภาษีเลยแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบอ่ะฉันก็อยากจะให้มาซื้อรถยนต์ภายในประเทศนะครับก็ทำให้ภาษีเนี่ยมันอยู่ที่เดิมเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าราคาในการแข่งขันเนี่ยกลายเป็นว่ารถของจีนเนี่ยกลับกลายเป็นอาจจะแพงกว่ารถที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาอย่างเทสลาก็ได้นะเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยมันกีดกันทางการค้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในเรื่องของประชาชนเนี่ยแน่นอนเวลาเขาเลือกซื้อเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเลือกซื้อสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็คือราคานะครับความสมเหตุสมผลของเทคโนโลยีนะซึ่งถ้ามันใกล้เคียงกันเนี่ยราคายังไงมันก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แหละนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับนี่จาก The Standard นะก็คือสรุปมาได้ดีมากเนาะนะครับก็คือเขา list มาเลยว่ามีสินค้าอะไรที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับแบนจีนบ้างจากไบเดนนะนะครับซึ่งเนี่ยเราเห็นไหมว่ารถ อี วี เนี่ยล่าสุดนะปรับจาก ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคือมันขึ้นมาเกือบโหสี่เท่าอ่ะเกือบสี่เท่าอ่ะสามเท่ากว่าคือมันบ้ามัน crazy มากนะผมกล้าบอกเลยว่าตัวนี้ crazy มากนะนะเพราะว่ากลายเป็นว่าราคารถยนต์เนี่ยมันแพงขึ้นแบบโอ้โหครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับมันมันมันเวอร์เกินนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณคิดดูว่าลิเธียมไอออนมันเป็นชิ้นส่วนหลักในการผลิตแบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่ในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับมัน มันทุกอย่างนะครับเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นของ non อี วี อี วี เนี่ยโดนหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับโดนนะครับ เนี่ยเคมขนสินค้าเนี่ยโดนโดนหมดนะครับเซมิคอนดักเตอร์นี่ก็หนักเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเท่าหนึ่งเนี่ยนะครับคือผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมันชัดเจนเลยว่าเขากีดกันในเรื่องของการนำเข้าสินค้าจากจีนอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นว่าจะต้องรับต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับในอุตสาหกรรมนะครับซึ่งประเด็นแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันมีผลต่อเงินเฟ้อที่อาจจะปรับตัวลงได้ยากนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเราอาจจะต้องมาสู้กันไงคืออันนี้มันอาจจะเป็นอุตสาหกรรมอยู่ไม่กี่ส่วนหรอกนะครับแต่หมายถึงว่าสิ่งที่ต้องสู้กันเนี่ยคือระหว่างการปรับตัวลดลงของระบบเศรษฐกิจเนี่ยกับราคาที่แพงขึ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่สมเหตุสมผลกันจนที่ภาคผู้บริโภคเนี่ยอาจจะมี demand ในการซื้อเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับการทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าสินค้ามันขายไม่ออกนะพอมันขายไม่ออกหรือว่ามันมีต้นทุนสูงแบบนี้เนี่ยนะผู้ประกอบการก็ต้องมีการ lay off พนักงานหรือว่ามีการลดต้นทุนต่างๆเกิดขึ้นนะซึ่งผมมองว่าแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีต่อสหรัฐอเมริกาเองด้วยในภาพยาวนะครับแล้วก็ ในภาพสั้นๆเองเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของสงครามการค้าที่เกิดขึ้นกับจีนด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนอย่างเงี้ยจีนเนี่ยคือต้องตอบโต้แน่นอนนะครับเพราะว่าการที่ขึ้นกำแพงภาษีแบบนี้เนี่ย มันมีแต่แบบ มันมีแต่ผลร้ายอ่ะต่อจีนอ่ะแล้วจีนแบบ ก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดหมายถึงสหรัฐเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของจีนอ่ะถ้าการทำแบบนี้เนี่ยคือแน่นอนแบบเหมือนไม่อยากทำการค้ากันแล้วอ่ะพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า สิ่งที่เราเห็นนะสิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดเลยคืออะไรคือล่าสุดในสีจิ้นผิงไปเยือนยุโรปนะครับสามประเทศเซอร์เบียนะครับแล้วก็มีฮังการีแล้วก็มีฝรั่งเศสนะครับแล้วผมเชื่อว่าทางสีจิ้นผิงเนี่ยจะไปเยือนประเทศต่างๆในโลกที่สามารถทำอุตสาหกรรมหนักและส่งออกหนักได้ นะครับประเทศอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยผมว่าสีจิ้นผิงจะเข้าไปเยือนทั้งหมดนะครับและล่าสุดเนี่ยสีจิ้นผิงก็ได้ส่งคำเชิญกับท่านปูตินไปเรียบร้อยนะครับกับการขึ้นมาดำรงตำแหน่งสมัยที่ห้านะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็คืออย่างแน่นอนนะครับในฝั่งรัสเซียเนี่ยก็ยังมีการทำสงครามกับยูเครนแล้วก็ยังรบดุเดือดอยู่ที่คาคีฟอยู่นะครับแล้วก็ทางสีจิ้นผิงเนี่ย ก็ส่งคำเชิญปูตินไปนะครับแล้วก็การส่งคำเชิญนี้ไปเนี่ยมี มีประโยคนึงน่าสนใจคือการ ร่วมมือ ของจีนและ รัสเซียเนี่ยนะครับ ยังเป็นความมั่นคงนะครับอย่างหมายถึงว่ายังเป็นความมั่นคงและยังเป็น มิตรภาพอันดีต่อกันเสมอมานะครับประมาณนี้นะครับของหัวข้อในการเชิญครั้งนี้เนาะนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะครับเขาคาดว่ามันอาจจะเป็นยุคสมัยใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นของ free trade หรือว่าเป็นการร่วมมือทางเศรษฐกิจครั้งใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่ม บริกส์ เองเนี่ยนะครับหรือว่าประชาคมโลกต่างๆที่กำลังมีความเดือดร้อนเนี่ยผมว่าถ้าเขาเข้าสู่การค้าเสรีเนี่ยแน่นอนว่ายังไงเขาก็ต้องได้รับผลประโยชน์มากกว่าเพราะว่าประเทศส่งออกรายใหญ่และต้นทุนถูกอย่างจีนเนี่ยนะครับเขาถ้าร่วมมือด้วยเนี่ยเขา happy แน่นอนนะครับในประเทศนำเข้ารวมถึงการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นแล้วแหละภาพรวมของจีนเนี่ยกำลังวิ่งหาทางออกนะครับว่าถ้าวันนี้เราไม่พึ่งสหรัฐเนี่ยจะต้องมีประเทศไหนเข้ามาทดแทนระบบเศรษฐกิจของเราได้บ้างนะครับแล้ววันนี้เห็นเขาเริ่มทำตรงนี้แล้วนะครับแล้วผมก็คิดว่าการเมืองโลกในอนาคตอันใกล้กำลังจะดูเดือดยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับและหลังจากนี้เนี่ยรัสเซียผมว่าจะมีคำว่า ฟื้นฟู แล้วก็มีอำนาจขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจโลกใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าทางรัสเซียเนี่ยอย่าลืมนะว่า commodity หลักๆของโลกเนี่ยอยู่ที่รัสเซียเยอะมากนะครับแล้วก็เราเห็นแหละนะครับชัดเจนว่า เขาเป็นพันธมิตรกับใครนะครับแล้วก็จีนเป็นพันธมิตรกับใครนะครับซึ่งเป็นตัวเป้งๆของโลกทั้งนั้นเลยนะครับโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เรามาสรุปกันว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยนะครับจะมีจุดเดือดหรือว่าต้นปีหน้าจะมีจุดเดือดกับเรื่องสงครามการค้า แน่ๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า วันนี้เนี่ยเรามาสรุปกันเนี่ยนะครับเราก็จะมีในเรื่องของสองภาคส่วนเนาะนะครับที่เราต้องดูกันนะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะแน่นอนหนึ่งตัวละว่ามัน lead นำมาแล้วว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับจะมีการอ่อนแอขึ้นนะครับอ่อนแอลงสิอ่อนอ่อนแอลงนะมันต้องเป็นลบลบเป็นถึงลบเนาะนะครับอ่อนแอลงนะครับแล้วก็ในเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยสหรัฐเปิดศึกกับจีนนะครับแล้วก็กำลังเปิดศึกกับประชาคม โลกหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับเขาเนี่ยมีอาวุธอย่างหลายอย่างมากนะครับ ก็ผมเชื่อแหละว่ารัฐบาลหลายที่ไม่ได้พึงพอใจตัวนี้แหละแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเมื่อมีทางเลือกเมื่อไหร่ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่สหรัฐเนี่ย ต้องกลับมากังวลอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาพรวมนะครับที่เราได้เห็นเลยว่า ทองคำในระยะสั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับแล้วก็ อ่ะโอเคเรามาดูเทคนิคกันดีกว่านะครับอ่ะ แล้วอย่างที่ผมบอกไปแหละนะครับว่าทองคำเนี่ยคือหลังจากที่มันเบรกเนี่ย ตัว ตัวนี้นะครับสองสองสามศูนย์ตัวนี้ไปเนี่ยนะครับมันตัดเอาน่าเกลียดนิดนึงขอโม refresh กันนะครับปั๊บนี่มันตัด trend line ขาลงไปแล้วนะครับแล้วก็มันยก low ตลอดเราสังเกตไหมนะครับแล้วมันยก high ตลอดนะครับจุดนี้ยก high ยก high ยก low ยก low นะครับมันยกตลอดนะภาพรวมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกลับตัวที่ดีนะครับแล้วเป็นการกลับตัวที่แข็งแรงด้วยนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเขาสามารถเบรกขึ้นจาก สองพันสามร้อยหกสิบห้า ได้อีกจุดหนึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้ามันไม่หลุด สองพันสามร้อยหกสิบห้า ตรงนี้ไปนะครับจะเล่นในกรอบบนและผมเชื่อว่าทองคำเนี่ยน่าจะวิ่งไป test สองพันสี่ร้อย ได้ในเร็วๆนี้หรืออาจจะเป็น สองพันสี่ร้อยสิบ ด้วยนะนะครับในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อาจจะปรับตัวลงมาก่อนนะครับอาจจะวิ่งอยู่อย่างนี้จนกว่าพาเวลนะครับจะให้สัญญาณหรือให้ซาวรอบที่สองหรือรอบที่สามเนี่ยว่าทองคำ ไม่ใช่ว่าทองคำนะว่าเฟดเนี่ยจะผ่อนผันนโยบายทางการเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสองสัปดาห์หนึ่ง สอง สาม สามสัปดาห์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมยังแนะนำให้เล่นในกรอบไปก่อนนะครับและณตอนนี้เองเนี่ยคิดว่าน่าจะมีโอกาสวิ่งในกรอบบนสูงนะครับบริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อย ตัวนี้เนี่ย จะวิ่งอีกสักพักหนึ่งนะครับหรืออาจจะปรับฐานลงมาต่ำกว่านั้นได้อยู่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้ายังไม่หลุด สองพันสองร้อยสามสิบ เนี่ย ไม่ได้น่ากลัวในการเล่นกรอบข้างบนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่ายิ่งลงนะครับซื้อได้เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นและคนที่ถือยาวหน่อยนะครับจะต้องมีช่วงเวลาในการถือแล้วนะครับเพราะว่าจากแนวโน้มทางสถิติที่ผ่านมาเนี่ยทองคำจะไปทำจุดสูงสุดในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งเวลากันไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราซื้อเนี่ย คำถามว่า ถ้าเราจะออกเราจะออกเมื่อไหร่นะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งถ้าเราไม่ออก เราอาจจะต้องรออีกเป็นสิบปีเนี่ยรอได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดรอได้คุณก็ซื้อได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่านะครับคุณก็อาจจะถือไปจนช่วงเวลาระยะเวลาที่เหมาะสมก็เพียงพอเช่นปลายปีนี้หรือช่วงต้นปีหน้านั่นเองครับ โอเคนะครับวันนี้เรามาสรุปภาพรวมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเราต้องติดตามอะไรบ้างนะนะครับประเด็นแรกตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยหลายตัวออกมาแนวโน้มเชิงลบต่อระบบเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและจะมีแนวโน้มต่อการตัดสินใจของเฟดด้วยว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะครับหรือเซอร์ไพรส์คืออาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้สามครั้งเช่นเดิมนะครับในประเด็นที่สองนะครับในภาพมหภาคเศรษฐกิจโลกเนี่ยเราเห็นเลยว่าสหรัฐเริ่มเปิดสงครามทางการค้ากับจีนรอบใหม่และจีนไม่พอใจอย่างมากซึ่งจีนกำลังหาทางออกในเรื่องของสัดส่วนในการค้าเนี่ยไปที่ประชาคมโลกอื่นๆมากขึ้นและแน่นอนการทำแบบนี้นะครับทำให้สหรัฐเนี่ยจะต้องสูญเสียสัดส่วนนั้นไปจากจีนนะครับและสงครามการค้าหรือว่า Tech War เนี่ยอาจจะกลับมาอีกครั้งในยุคนี้หรือว่าเร็วๆนี้เลยก็ได้ครับส่วนสุดท้ายนะครับในเรื่องของกราฟทองนะครับทองยก low ยก high มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมตรงนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานที่ดีชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็เล่นในกรอบบนบริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อย ได้และเชื่อว่าในเร็วๆนี้เนี่ยจะไป test สองพันสี่ร้อย อีกครั้งหนึ่งแต่คาดว่ายังไม่ break new high ในเร็วๆนี้และจะปรับฐานตรงนี้อีกสักระยะหนึ่งครับโอเคครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมกันในสัปดาห์หน้าเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงว่าภาพรวมของทองคำณตอนนั้นเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์อะไรเล่นดีในแต่ละสัปดาห์เนี่ยแน่นอนนะครับมาเจอกันในทุกวันศุกร์นี้ได้ครับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ